สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nontendo Family วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ หลังจากที่ อี พี หนึ่ง คลิปเปิดกาชาน้องผักดองพิกเกิลของเรานั้น ผมคิดว่า ได้รับการตอบรับที่ดีพอสมควรนะครับ ก็เลยมาทำ อี พี ที่สอง นี้นะครับผมเป็นอ่า อี พี ที่เกี่ยวกับการแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นั่นเองนะครับอ่าโดยนี้คลิปนี้นะครับก็เป็นตามความคิดของผมนะครับ ก็ลองเอาเอาไปประกอบไปไปพิจารณาดูนะฮะว่า เหมาะไหมหรือว่าถูกต้องไหมนะครับ ใครที่มีข้อโต้แย้งอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ โดยที่คลิปนี้เนี่ยผมจะมาแบ่งเป็นหัวข้อเนาะก็ประมาณสักแปดหัวข้อนะครับ มาเริ่มกันที่ ข้อแรกกันดีกว่านะครับสำหรับมือใหม่ในการเล่น Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า นั่นเองนะครับ ขั้นแรกนะครับสำหรับผมก็คือ ต้องทำการอัพฐานนะครับ หรือว่าตัวนี้นะครับผม wilderness นะครับ ตัวนี้นะครับให้ตันให้เร็วที่สุดนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ย เราจะมี wilderness หรือผมจะขอเรียกว่าฐานแล้วกันเนาะเป็นฐานของเราครับ ซึ่งฐานเนี้ยมันสามารถผลิตในส่วนของเหรียญสามเหลี่ยมกับเหรียญวงกลมได้นะครับ เหมือนกับเป็น passive income อะครับ คือเราไม่ต้องทำอะไรเราก็ได้มันมาฟรีๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะรีบ อัพให้เต็ม อัพให้ตันที่สุดนะครับ เนี่ยนะฮะ โดยที่เนี่ยตรงเนี้ยมันเราจะมีทั้งหมดอยู่สาม สามหลังเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบ อ่าอัพให้ตันนะครับ ดูมันจะมีทั้งหมดอยู่หกเลเวลเนาะ อ่าอันละหกเลเวลสามอันก็สิบแปดนะครับ อย่างละสิบแปดนะฮะ ตรงนี้นะ นี่ก็อีกสิบแปดนะครับ มันก็จะใช้ในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนกับ เหมือนกับอ่าอะไรนะ ตุ๊กตาฟางฟางอ่ะ มาเรามาฟาร์มได้ในนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรามาฟาร์มตรงนี้ครับผม ขั้นแรกๆมันก็จะใช้อันไอ้ฟางอันเล็กเนี่ยครับผม แล้วก็ พอเลเวลสูงๆเนี่ยมันจะใช้ฟางอันใหญ่เนี่ยนะ ซึ่งมันจะหายากหน่อย แต่ก็พอ drop ได้นะ มันจะใช้ตัวไอตัวพวกนี้ในการอัพตัวฐานนะฮะ ซึ่ง ข้อแนะนำข้อแรกของผมก็คืออัพพวกนี้ให้ตันให้เร็วที่สุดเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนกับเราไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เราก็ได้ได้ได้ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ได้ตังมาตรงนี้มาแบบมาฟรีๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะ ที่ที่ผมคิดว่าควรจะต้องรีบอัพให้ตันให้เร็วที่สุดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเวลาเราเล่นในเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้า เนี่ยพยายาม อัพฐานตรงนี้ให้ให้ให้ไวนะ แล้วก็ถ้ามันติดตรงไหนเนี่ย เราค่อยไปอัพตัวละครนะครับ ซึ่งจะไปอยู่ในข้อที่สองนะครับ ก็คือในการอัพสามตัวละครหลักก่อนนะครับ อ่าซึ่งเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีตัวละคร อ่าพอสมควรเนาะ ก็อย่างเช่นอาจจะมีตัวละครหลักก็ บางคนอาจจะเป็นเมลาเนียนะหรือว่าอ่าอาจจะเป็นเซนจูเรียนหรือว่าจะเป็นเลกูลัสอาจจะเป็นอิลิยาหรือว่าจะเป็นน้องชาลีก็ได้นะครับนี่คือเป็นตัว DPS นะครับซึ่ง จะต้องเป็นตัวที่เลเวลแล้วก็ อ่ามีพวก resonate หรือว่า psychubes ที่ดีที่สุดนะครับเพื่อทำ damage ให้เร็วนะครับ แล้วก็จะมีอีกสองตำแหน่งนะก็จะเป็นพวกอ่า buff กับ debuffer นะก็จะเป็นพวกอ่าบีคอนบูมนะหรือว่าอาจจะเป็นเบบี้บูแล้วอาจจะเป็นพิกเกิลก็ได้นะฮะอ่าในสำหรับในตู้นี้เนาะนี่ก็เป็นในตำแหน่งที่สองส่วนตำแหน่งที่สามเนี่ยก็จะเป็นพวก heal นะ ถ้าจะเป็น heal ก็จะมีบอลลูนปาร์ตี้มีลาซอนะครับแล้วก็จะมีตัวหกดาวอย่าง Medicine Pocket นะครับประมาณสามตัวหลักๆนี้นะก็ควรจะมีไว้สักตัวหนึ่งเนาะอย่างน้อยก็น่าจะมีลาซอไว้ตัวหนึ่งนะครับอ่าประมาณนี้เนาะ อัพสามตัวหลักนี้นะครับไปให้ได้เยอะที่สุดก่อนเนาะเพราะว่าในการเล่นเนื้อเรื่องของเราเนี่ยนะฮะอ่าในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยสี่บทตรงนี้เนี่ย เราจะใช้สามตัวหลักนะครับแล้วก็จะมี อีกหนึ่งตัวเป็น assist อ่ะเนาะซึ่ง assist เนี่ยเราถ้าเราสามตัวหลักเราเจ๋งแล้วเนี่ยเราไม่ต้องใช้ assist ก็ได้เนาะอ๋อลืมไปเฉพาะด่านบอสเนี่ยมันจะให้เล่นสี่ตัวเนาะอาจจะมีติดติดแถมแถมมาอีกตัวหนึ่งก็ได้นะแต่หลักๆก็คือ สามตัวหลักนะครับ อ่าอ่าดูอ่าสามตัวหลัก เนาะอ่าก็จะมีสามตัวหลักอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมี assist ก็ห้อยไว้ตัวหนึ่งไม่เป็นไรนะอันนี้คือข้อที่สองนะครับคืออัพสามตัวหลัก ให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะครับอ่าถ้าอัพสามตัวหลักแล้วผ่านด่านไม่ไหวนะครับก็ต้องมาอัปเกรดตัวละครนะครับหมายถึงว่าถ้าเราแบบตันไม่สามารถเล่นด่าน hard อะไรได้ต่อแล้วก็ต้องมา อัพตัวละครในส่วนของตัวละครก็จะมีสามส่วนหลักๆนะครับก็จะมีเลเวลนะครับ
Your visit was not in my plans,
ก็อัดเข้าไปได้นะครับจนกว่าจะเต็มนะถ้าเป็นข้อแนะนำของผมก็คือในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะ
but you came anyway. Take a
ให้ไปถึงตัวของอ่าเนี่ยนะฮะ Insight สองนะครับเลเวลห้าสิบนะครับประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันหาของฟาร์มได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับในส่วนของ Insight สองนะแต่พอจะขึ้น Insight สามเนี่ยมันจะใช้ทรัพยากรเปลืองค่อนข้างมากนะครับแล้วก็บางอย่างเนี่ยมันใช้เวลาผสมค่อนข้างนานนะอย่างของ Centurion เนี่ยฮะ ใช้ตอนนี้ยังไม่มีอีเวนท์ที่แจกตัวของทองของ Centurion นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง craft เอาอย่างเดียวนะเนี่ยนะฮะเนี่ย แล้วก็ใช้ของแบบ ค่อนข้างแพงๆทั้งนั้นเลยนะของหายากในการที่จะ craft ของอัพตัว Insight สามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว damage ผมขอแนะนำนะครับในช่วงแรกให้หยุดที่ Insight สอง Level ตันก็คือห้าสิบตรงนี้นะ
Oh,
แล้วก็จะมีอีกสองส่วนให้อัพก็คือในส่วนของ psychube นะฮะ psychube ก็คือเหมือนกับการ์ดประจำตัวของแต่ละโอเปอเรเตอร์เนาะผมเรียกโอเปอเรเตอร์แล้วกัน ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีของที่ใช้แตกต่างกันเนาะอย่างเซนจูเรียนผมใช้ตัวของเนี่ยนะ Thunder เนาะเพราะว่ามันเพิ่ม critical นะครับอ่ากับเพิ่ม critical damage นะครับในท่าท่าท่าอะไรบาทาลูกพักของเขา <laughs> เพราะว่าเซนจูเรียนใช้ท่าหลักเป็นบาทาลูกพักในการตีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นก็ก็อาจจะใช้คนละใบนี้นะก็แล้วแต่นะว่าใช้ตัวไหนนะครับ ก็แล้วแต่ main damage ครับถ้าเป็นเมลาเนียก็จะเป็น
Can I help you?
psychube ของเขาเองครับ เป็นเนี่ยนะฮะอ่า
Sorry,
Luxurious
your visit was not in my plans.
Leisure <laughs> อ่านอย่างนี้ไหมอ่ะเออ
I'm feeling.
ก็จะเป็นอ่า psychube ที่ทำมาเพื่อเมลาเนียโดยเฉพาะเลยนะฮะประมาณนี้เป็นต้นเนาะก็พยายามอัดได้สักเลเวลสี่สิบกำลังดีนะครับอ่าประมาณนี้ และส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของ resonate นะครับอ่า resonate เนี่ยก็ถ้าเป็นตัว damage เขาพยายามให้หยุดที่ resonate level สิบ นะครับ ถือว่ากำลังดีนะครับ ถ้าไปเลเวลสิบเอ็ด เนี่ย มันจะเริ่มหาของค่อนข้างยากนะ แล้วก็ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ สู้เอาทรัพยากรไปอัพ resonate ตัวอื่นให้ขึ้นมาเลเวลเก้าเป็นอย่างน้อยจะดีกว่านะฮะ อ่า เดี๋ยวนะ อ่า จะมีตัวไหนที่เลเวลเก้าอ่ะ
I'm not good at dealing with visitors.
อ่ะ เลเวลเก้ายังยังพอหาได้
I guarantee something happens.
ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่พอขึ้นเลเวลสิบแล้วจะใช้ในส่วนของตัวนี้ครับ ที่เป็นสีสีทองตัวนี้มันจะหาค่อนข้างยากแล้วอ่าก็ฉะนั้นเนี่ยอ่ารอไว้ที่เลเวลเก้าก่อนได้นะครับ ส่วนปัญหาในการอัพตัวละครในการอัพตัว resonate ที่จะเจอกันก็คือจะขาดหินนะ ก็จะเป็นหินประมาณพวกตัวนี้ โดยเฉพาะหินอันเนี้ยนะครับ
Nice to meet you. Nice to meet you.
จะขาดจะขาดมากๆเลยเลเวลแรกเนี่ยหินเลเวลแรกไม่จึงจะหาง่ายอยู่ แต่พอขึ้นเลเวลที่สองแล้วจะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเนี้ยอ่าจะค่อนข้างขาดตลาดนะ ผมเองก็ไม่มีอัพแล้วเหมือนกันตอนนี้ต้องรอขึ้นเดือนใหม่นะฮะ ถึงจะมีอัพในส่วนของตัวหินเนี่ย Brief Cacophony นะฮะอ่า <laughs> ชื่ออ่านยากเนาะ อันนี้คือในข้อที่สามนะครับ ที่ผมจะแนะนำนะในส่วนของการแนะนำแนวทางการเล่นนะครับ ก็คือถ้าเริ่มผ่านด่านไม่ไหวแล้วไม่ว่าจะเป็นเนี่ยด่านพวกอ่าสมมุติเรามาเล่นด่านสี่และ เล่นด่านสี่ด่าน hard อย่างเงี้ยผมยังไม่ได้เล่นเลยอ่าก็ถ้าเราไม่สามารถผ่านได้ก็มาอัพเลเวล resonate แล้วก็ psychube นะครับผม แล้วพอเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ย พอเราเริ่มเคลียร์ได้นะครับอ่าในส่วนของ wilderness ที่เป็นเลเวลสุดท้ายนะครับ เวลาอัพเลเวลไอ้ตัว wilderness เนี่ยมันจะมี อันนี้ผมตันแล้วเนาะผมอัพไม่ได้แล้วเนี่ยเลเวลสุดท้ายตรงนี้ครับเลเวลที่ห้าเนี่ยมันจะต้องใช้ของชิ้นหนึ่งนะครับ ในการหาก็คือเนี่ยฮะมันจะต้องใช้อันนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้ ตัว wilderness level สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องเก็บค่า trace ตรงนี้ให้ได้ สามร้อยสามสิบ นะครับซึ่งการที่จะเก็บค่า trace ให้ได้หนึ่งร้อย สามร้อยสามสิบเนี่ยก็คือ มาจากการเก็บดาวที่ตรงนี้ครับผมเออเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ผมเล่นมาเนี่ย การที่สามร้อยสามสิบเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณบทที่สี่ด่านที่สิบหก hard นะครับถ้า เพื่อนๆสามารถเล่นมาถึงตรงนี้ด่าน hard ได้เนี่ยคุณก็จะสามารถอัพตัว wilderness level สุดท้ายได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่สามารถมาที่ด่านสิบหก hard ตรงนี้ได้เนี่ยก็ต้องฟาร์มอัพตัวละครอัพ psychube อัพ resonate ไปก่อนนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับอันนี้คือข้อที่สี่นะครับ ข้อที่ห้านะครับคือเกมแนวของ Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ยจะค่อนข้างเหนื่อยในช่วงแรกนะครับเพราะว่า ในช่วงแรกเนี่ยเราเพิ่งเล่นเนี่ย คือตัวละครอะไรเลยเราก็ยังไม่ได้อัพเลยนะครับทรัพยากรเราก็จะมีจำกัดมากๆเพราะว่าต้องใช้ค่อนข้างเยอะนะฮะเราจะต้องเสียเวลามาอัพหลายตัวนะครับซึ่ง จะอัพตัวละครเนี่ย ในในเกมนี้ในช่วงนี้นะครับต้องมีอย่างน้อยแปดตัวละครนะครับในการ อัพตัวละครที่ต้องใช้ทรัพยากรจริงๆจังๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปลงในส่วนของตัว Surface กับ Limbo ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกของการเล่นเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้า เนี่ยจะค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยอัพไม่มีทรัพยากรอะไรใดๆเลยแล้วก็ตัวแบบยัง เลเวลศูนย์ศูนย์กันอยู่เลยอ่ะคือเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะเนาะแต่พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะพอเราเริ่ม อัพตัวละครไปได้ระยะหนึ่งแล้วเราเริ่มมีทรัพยากรมากขึ้นเรา อ่า มีอัพตัวละครที่อัพไปเยอะแล้วเนี่ยเวลาเราได้ตัวละครใหม่มาเราจะไม่ต้องใช้ทรัพยากรในการอัพเยอะเหมือนช่วงแรกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเกมแนวเนี้ยจะค่อนข้างเหนื่อยในช่วงแรกๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับในส่วนของข้อที่หกนะครับก็คือเราจะต้องเริ่มอัพทีมสองแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยว่าจะต้องใช้ตัวละครประมาณแปดตัวนะครับเพื่อลง Surface กับ Limbo ตรงนี้นะฮะ ในส่วนของ Artificial Somnambulism <laughs> เนี่ยนะครับอ่าเราจะมา ผ่านตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะมี ด่านอยู่ไม่ยากนะตรงนี้จะมีอยู่ประมาณสิบด่านเนาะในส่วนของอ่าเขาเรียกว่า Surface เนาะตรงนี้เนี่ยแล้วก็เขาจะ reset ประมาณสัปดาห์หนึ่งก็จะมี reset รางวัลให้ตรงนี้ก็คือได้ฟรีๆนะครับก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็ควรจะรีบผ่านในส่วนของตัว Surface ตรงนี้นะครับอ่ารู้สึกว่าน่าจะประมาณด่านที่หกถึงด่านที่เจ็ดนะครับมันจะเริ่มมีการแบนตัวละครแล้วนะครับก็คือ ช่วงเริ่มเนี่ย เราใช้ทีมเดียวได้นะก็คือ สามสี่ ตัวเนี่ยก็ใช้ทีมทีมเดิมมาตลอดนะแต่พอเริ่มด่านที่หกหรือด่านที่เจ็ดเนี่ย มันจะเริ่มมีการแบนตัวละครก็คือถ้า ในด่านแรกเราใช้ตัวละครไหนไปแล้วเนี่ยพอดีผมเข้าไปดูไม่ได้แล้วมันพอดีผมผ่านหมดแล้วเนี่ยมันเลยเข้าไม่ได้ อ่าก็คือถ้าเราใช้ตัวละครไหนไปแล้วเนี่ยมันจะห้ามใช้ตัวละคร นั้นซ้ำในด่านต่อไปประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมมันก็จะไล่มาเริ่มตั้งจากแบนหนึ่งตัวแบนสองตัวแบนสามตัวแล้วก็แบนสี่ตัวเลยนะฮะอ่าก็จะด่านด่านสุดท้ายเนี่ยด่านสิบนะที่จะแบนสี่ตัวละครเลยนะก็คือเราต้องมีสองทีมประมาณแปดตัวนั่นเองนะครับเมื่อเราผ่านในส่วนของ Surface เสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของด่าน Limbo มันจะปลดล็อกมาให้เราเล่นนะครับซึ่งในด่าน Limbo เนี่ยมันก็จะมีของรางวัล มากมายครับซึ่งมันจะรีทุกๆสิบห้าวันเนาะซึ่งก็เก็บครบหมดแล้วเดี๋ยวเช็คได้ไหมว่า ว่ารางวัลมันมีต้องเช็คข้างในเนาะอ่าอย่างเช่น อ่าเนี่ยก็จะมีประมาณเนี้ยเนาะ อ่าถ้าทำดาวครบมันก็จะได้ได้ทั้งเพชรเนาะแล้วก็ได้ทั้งเหรียญตรงนี้เหรียญตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันจะเอา ไว้ไปแลกของได้ก็คือแลกของพวกทำ resonate นั่นเองหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับสำคัญมากๆแล้วก็ได้เพชรมาด้วยเนาะ อ่าตรงนี้มันจะรีทุกๆสิบห้าวันนะครับซึ่งตอนนี้วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะก็อีกสี่วันนะวันที่สามสิบก็จะ reset ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถ เล่น Limbo รอบใหม่ได้ครับซึ่งมันก็จะมีกฎแตกต่างกันไปนะครับทำเกมนี้เนี่ยมันไอตรง Limbo เนี่ยแหละเนาะมันทำให้แบบเราจะต้องพยายามหาทีมใหม่ๆมาเล่นเพราะว่ากฎ เนื่องจากกฎมันแตกต่างกันไปทุกๆทุกๆครั้งอะเนาะเออก็ต้องหาทีมซึ่ง รอบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะอวยในส่วนของตัวเมลาเนียนะครับที่ถ้าใครมีเมลาเนียก็จะผ่านค่อนข้างง่ายนะว่าบอสมันจะเป็น ในส่วนของธาตุไอเนี่ยเนาะพืชเนาะผมเรียกพืชแล้วกันนะเนี่ยบอสใหญ่ซึ่งเป็นตัว Forget Me Not อะเนาะซึ่งผมก็ผ่านแล้วเมื่อวานนะ <laughs> กว่าจะผ่านได้นะผมใช้เวลาประมาณ สี่ห้า วันในการผ่านตัว Forget Me Not เนี่ยนะเพราะว่า <laughs> มันวุ่นวายมากวุ่นวายมากๆนะสำหรับตัวนี้นะอันนี้ก็คือข้อที่หกนะครับในส่วนของการอัพทีมที่สองนะครับแล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับ เนื่องจากเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้า เนี่ยเป็นเกมที่ มีรายละเอียดหลายอย่างค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็น skill ตัวละครนะฮะหรือว่า อาจจะเป็นพวกกฎของด่านต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้า คุณต้องมีข้อมูลที่ ดีนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการเล่นเกมนี้ได้อย่างดีนะครับก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าเว็บแนะนำแล้วกันเนาะมีอยู่ทั้งหมดสอง สองเว็บนะครับเว็บแรกก็จะเป็น Facebook ในกลุ่มของ Reverse หนึ่งเก้าเก้า Thailand นะครับในเป็น Facebook นะครับก็สามารถเข้ากลุ่มนี้มาได้เลยนะเนื่องจากในกลุ่มนี้ก็จะมี เพื่อนๆน่ารักน่ารักคอยตอบคำถามเรามากมายเลยนะครับคอยช่วยเหลือกันเป็น community ที่ดีมากๆนะสำหรับเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้า นะแล้วก็เป็นของกลุ่มของคนไทยด้วยนะครับก็สามารถ add เข้ากลุ่มนี้มาได้เลยนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเว็บนะครับซึ่ง เอ่อผมอ่านชื่อเว็บไม่ค่อยถูกอ่ะมันเรียกว่าอะไร อ่า Priven หรือว่า Priden อะไรสักอย่างหนึ่งนะซึ่งเว็บนี้เนี่ยเดี๋ยวผม ลงรูปไว้ให้ดูเนาะลงลิงก์ไว้ให้ดูก็ลองเข้ามาดูกันได้นะ ในเว็บนี้ก็จะมีรายละเอียดของรายละเอียดตัวละครต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงตู้แบนเนอร์ในอนาคตที่จะเข้าด้วยนะก็สามารถไปวางแผนกันได้นะว่าใครจะ กดตู้ไหนนะฮะแล้วก็จะมีตัวละครอัปเดตเป็นตัวไหนบ้างนะก็สามารถติดตามกันได้นะครับหรือว่าจะลองสอบถามเพื่อนๆใน กลุ่ม Facebook Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า Thailand ก็ได้นะครับแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับก็ โดยส่วนตัวผมเองก็เป็นสาย สายเติมน้อยกึ่งกึ่งฟรีนะครับก็ไม่ค่อยได้เติมอะไรแต่ผมอยากจะแนะนำมากเลยนะครับถ้าใครสามารถเติมได้นะก็อยากจะแนะนำในส่วนของเนี่ยผมเรียกว่า Battle Pass แล้วกันเนาะ เนี่ยครับตรงนี้มันจะมีอยู่กันทั้งหมดห้าสิบเลเวลนะซึ่งถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้เล่นธรรมดาสายฟรีเนี่ยคุณจะได้แค่แถวบนนะฮะแต่ถ้าคุณซื้อ Battle Pass เนี่ยคุณจะได้แถวล่างด้วยซึ่งเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละที่สำคัญนะครับมันแจกหินไอ้ตัวนี้แหละซึ่ง มันหายากค่อนข้าง ค่อนข้างลำบากแล้วก็มีจำกัดนะเพราะแล้วก็เราก็ใช้ค่อนข้างเยอะด้วยนะถ้า ถ้าใครไม่เติมเนี่ยคุณจะเสียผลประโยชน์ตรงนี้ไปค่อนข้าง สำคัญเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกนะเนี่ย เนี่ยมันจะมีเมื่อกี้เนาะแล้วก็มีนี่มี skin ของ ชาลีด้วยเลยนี่ตรงนี้แจกอีกสิบก้อนนะครับอ่าเห็นไหมนี่แล้วก็มีแจกไอตัวอัพตัว resonate level สิบตรงนี้ด้วยเนี่ยเลเวลที่เลเวลสี่สิบนี่เนาะสำคัญนะนี่แล้วก็แจกตรงนี้อีกสิบ สิบก้อนนะ แล้วก็อีกอันนึงที่ดีมากๆเลยก็คือนี่นะมันแจกไอตัวเขาเรียกว่า Gluttony นะครับซึ่ง Gluttony เอาไว้ทำอะไรนะครับ Gluttony เนี่ยจะเอาไว้ อัพในส่วนของ
Hmm?
ตัว psychube ตรงนี้ นะครับ
Can I help you?
psychube เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนนะ
Sorry,
ครับ
your visit was not in my plan, so
ส่วนแรกก็คือในส่วนของ
really.
engrave มันก็จะเป็นเลเวลนะครับก็คือถ้าเราอัพเลเวลเต็มแล้วเนี่ยเราก็ใช้หินอันนี้เนี่ย polarization นะครับเพื่อที่จะอัพขั้นมันต่อไปได้นะครับนี่มันก็จะเพิ่มในส่วนของความสามารถตรงนี้แล้วก็สามารถอัพเลเวล max เพิ่มขึ้นไปได้อีกสิบเลเวลด้วยนะฮะอย่างอันนี้เลเวลสี่สิบเนาะถ้าอัพขั้นต่อไปก็จะกลายเป็นเลเวลห้าสิบนะฮะแบบของ Thunder นะที่ผม
Oh,
Thunder ผมเลเวลห้าสิบแล้วเนี่ยเนี่ย
please,
ฮะ
don't stand on ceremony.
อ่ามาดูเนี่ย นี่ฮะ Thunder เลเวลห้าสิบแล้วนะก็คือถ้าอัพอัพเข้าไปอีกก็จะเป็นเลเวลหกสิบแล้วก็ความสามารถตรงนี้ก็จะขึ้นเข้าไปอีกนะอันนี้คือส่วนแรกนะครับสำหรับ psychube นะฮะส่วนไอตัว Gluttony เนี่ยจะมาเพิ่มในส่วนของ Amplify ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับผม Amplify คืออะไรครับ Amplify คือ อ่านี่นะครับอัพส่วนของตรงนี้ Amplify เนี่ยคืออัพการ์ดซ้ำนั่นเองเนาะเขาเรียกว่าอย่างก็เหมือนกับตัว pot ตัว potential ของของตัว ตัวละครนั่นแหละก็คือว่าอัพตัวซ้ำเนี่ยมันก็จะอัพตรงนี้มีทั้งหมดห้าขั้นด้วยกันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็จะอัพตรงนี้จากเดิมเนี่ยถ้าถ้าผมอัพกับโทนี่เข้าไปเนี่ย อ่าก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะหรือว่าอีกวิธีนึงที่ไม่ใช้กัดโทนี่ก็คือใช้ตัว การ์ดมันเองซ้ำได้นะก็คือถ้าผมจะอัพตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอา Thunder อีกใบหนึ่งมาจับกินได้นั่นเองนะอ่านี่ก็คือในส่วนของกลัดโทนี่นะฮะ ก็มีประมาณ แปด ข้อนี้นะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่ อยากจะลองเล่นเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้า นะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ได้รับกระแสค่อนข้างดีแล้วก็เป็นที่นิยมค่อนข้างมากนะมี ผู้เล่นหลากหลายรูปแบบนะทั้งทั้งผู้ชายผู้หญิงก็เล่นเกมนี้กันเยอะมากนะผมเห็นในกลุ่มของอ่าตัว Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า Thailand นะมีแบบอ่า community community ทั้งผู้ชายผู้หญิงมากๆมากมายหลายคนหลายรูปแบบเลยนะก็ค่อนข้างเป็นกันเองแล้วก็เล่นกันได้สนุกสนานนั้นแล้วก็ เอ่อต้องบอกว่ายังไงดีอะถ้าถ้าสำหรับเป็นผู้เล่นสายเรื่อยๆก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆเนาะ วันวันหนึ่งก็อาจจะใช้เวลาสักห้านาทีเป็น replay หนึ่งเก้าเก้าเก้าก็ได้นะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นสายท้าทายหน่อยแล้วก็ต้องการแบบพิชิตในส่วนของ Limbo หรือว่า อีเวนต์ challenge ต่างๆในในเกมนี้นะครับอ่าอย่างตอนนี้ก็จะมีในส่วนของ อีเวนต์เมลาเนีย part หลังนะก็ถ้าใครจบสามสิบด่านแล้วอะไรอย่างนี้ก็อ่ะ ก็ถือว่าหมดหมดภารกิจไปนะส่วนที่ใครยังไม่จบก็ก็ต้องหาวิธีสู้เอาไว้ได้นะครับแล้วก็มีส่วนเนี่ยอ่าในส่วนของ อ่าการสุ่มการ์ดตรงนี้การ์ดเฟรมเนาะอ่าก็มาเข้ามาช่วยก็สนุกทำให้ไม่เบื่อนะครับดูแล้ว เกมนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าติดตามค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะก็คือ <laughs> มินิเกมนะฮะ ซึ่งครึ่งแรกเนี่ยเป็นเป็นของอ่าเป็นโจรหลบหนีในส่วนของเมลาเนียนะผมชอบมากนะแล้วก็พอมาเป็นครึ่งหลังก็มาเป็นในส่วนของน้องหมาเนาะน่ารักอ่ะ <laughs> เนี่ยเออผมก็ชอบเล่นนะแบบสนุกสนุกเนาะก็พยายามเล่นให้ผ่านได้เองนะก็เออสนุกดี แต่บางด่านก็อาจจะแอบยากนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่ผมคิดว่าไม่เกินความสามารถของเพื่อนๆเนาะน่าจะเล่นผ่านกันได้นะอ่า ก็ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็น ข้อแนะนำนะครับสำหรับอ่าคนที่ผู้เล่นเป็นมือใหม่สำหรับเกมแนวนี้เนาะก็ผมก็เคยมีประสบการณ์ที่เล่น เกมแนวนี้มาอยู่บ้างนะก็ อยากจะให้อ่าเป็นเรียกว่าเป็นแนวทางของผมแล้วกันเนาะใครที่เห็นแตกต่างอะไรหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรก็สามารถมาพูดคุยกันได้คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าใครที่อยากให้ผมลองลองทำคอนเทนต์อื่นๆก็ลองเสนอเข้ามาได้เนาะส่วนใครที่ถูกใจชื่นชอบก็อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปติดตามกันให้เป็นกำลังใจนะเผื่อจะมีคลิปหน้าขึ้นมาอีกนะครับจะเป็นอ่า กาชาในส่วนของ Tooth Fairy เลยไหม หรือว่าจะมีกาชาอื่นๆเข้ามาแทรกๆ หรือว่าจะมีวิธีการเล่นในส่วนของ Limbo หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ใครที่สนใจเนาะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับผม วันนี้ขอตัวก่อนแล้วสวัสดีครับ
The puppy expressed his lasting loneliness. He may require some adequate physical reassurance.